สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทาโร่ดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในตอนนี้ มีอะไรที่คุณควรที่จะได้รับรู้ มาดูกันเลยค่ะ หัวข้อในวันนี้คือ เป็นหัวข้อของความรักนะคะ คนที่อยากจะ take action บางสิ่งบางอย่าง คนที่กำลังวางแผนทำบางอย่าง เพื่อความรัก Two of Cups รักแท้ และการ take action มาดูกันเลยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร โอ้ สถานการณ์ในตอนนี้ เป็นเรื่องราวที่พวกคุณนั้น เจ็บปวดหัวใจอกหัก คนที่รู้สึกผิดหวังในความรัก คนที่รู้สึกไม่เป็นที่รัก คนที่เขา น้อยใจ ตรอมใจ เสียใจ ใครคนนี้เป็นคนที่มี ความเย็นชา เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มองการไกล เอาจริงเอาจัง คำไหนคำนั้น เป็นคนแน่วแน่ สถานการณ์ของพวกคุณในตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ยไม่ว่าภายนอกเขาจะดูเคร่งขรึม เอาจริงเอาจังกับชีวิตแค่ไหน แต่ตอนนี้ สภาพหัวใจเขาบอบช้ำเหลือเกิน พลังงานคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนโสด หากเป็นผู้หญิงที่รับชมคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เฉิดฉายและมีความเพียบพร้อมในตัวเอง ใครคนนั้นของคุณเขาก็ชัดเจนในแนวทางของเขาเช่นกัน หากคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามารับฟังก็คุณเป็นพลังงานของคนที่ อาจจะไม่ค่อยได้ take action อะไรมากมายก่อนหน้านี้ในความสัมพันธ์ ตอนนี้คุณอาจจะมีประเด็นกับเธอ คนที่คุณรัก ยังไม่มีสถานะอะไรกัน แต่คุณชัดเจนในใจว่าคุณรักเธอ แล้วคุณก็รู้ด้วยนะคะ ว่าเธอเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เพียบพร้อมในตัวเอง การ take action ค่ะ ไพ่ของอัศวินดาบ การบุกตะลุย การเอาชนะอุปสรรค ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ มีพลังงานความเป็นแม่ คุณเข้าใจหัวใจเขา รับรู้ถึงความรู้สึกเขาเป็นเหมือน emotional support ในตอนนี้พลังงานของคุณนั้นช่าง เลอค่ามากๆ ใครคนนี้เขากำลังวางแผนทำบางสิ่งบางอย่าง แท้จริงแล้วเนี่ย เขาหวงแหนคุณมากๆนะ คุณเป็นพลังงานของคนโสดที่รู้คุณค่าในตัวเอง อีกทั้งยังเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มีความเมตตากรุณา เป็นคนที่มีจิตใจอบอุ่น เป็นผู้รับฟังที่ดี เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี การขอความรัก มีใครคนหนึ่งเขาอยากจะขอความรักจากคุณ คนที่เขารอคอยรอดูสถานการณ์อยู่ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีในความสัมพันธ์นี้ รักของคุณในตอนนี้หยุดนิ่งเงียบกันไป เหมือนกับเป็นความรักที่ นิ่งๆ ไม่ได้พัฒนาต่อ ไม่ได้เดินหน้า และก็ไม่ได้ถอยหลัง ใครคนนี้ของคุณเขากำลังรอดูสถานการณ์ เป็นความรู้สึกที่ เจ็บไปรักไป ถึงจะทำอะไรไม่ได้ แต่เขาอยากจะสารภาพรัก แล้วก็อยากจะ take action มากๆ อยากจะเดินทางมาหาคุณ อยากจะบอกให้รู้ว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน ถึงเขาจะดูนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ได้ take action อะไร แต่เขามีความรู้สึกถึงคุณได้ คนคนนี้ เขาจริงจังมากๆนะคะ เนี่ย พลังงาน King of Swords แล้วก็อัศวินนะคะ เป็นคนที่จริงจัง หนึ่งดาบ อุปสรรคในตอนนี้อาจจะเป็นในเรื่องราวของสถานการณ์ที่ ตัวของเขาเองนะคะ ยังทำอะไรมากไม่ได้ หากคุณเป็นผู้หญิงที่รับชมคลิปนี้นะคะ คนของคุณน่ะเขาอยากที่จะสารภาพรักกับคุณมากๆเลย เขาไม่อยากปล่อยให้คุณเป็นโสดอยู่แบบนี้ เขาอยากจะเป็นเจ้าของหัวใจคุณเขาแน่วแน่ในหัวใจแล้ว และเขาก็กังวลใจด้วยว่าความใจดีความน่ารักของคุณนั้น อาจจะทำให้เขานั้นถูกพัดพรากถูกแย่งหัวใจเขาไปก็ได้ อาจจะมีใครที่พร้อมมากกว่าเขา พร้อมที่จะดูแลคุณ จึงทำให้ในตอนนี้ตัวเขาเองนั้นมีความรู้สึก เป็นกังวลใจ การสื่อสารไพ่8ไม้เท้านะคะ การสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ต่างๆ คุณอาจจะรู้จักกับเขาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย คุยกันผ่านทางโซเชียลเป็นส่วนใหญ่ คนคนนี้อยากคุยกับคุณ อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันอ่ะ ดูท่าทางจะนิ่งๆเงียบๆใส่กัน หากเป็นเช่นนี้จริงๆนะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกเจ็บปวดมากนะคะ เขาหวงแหนคุณ เขาหึงหวงคุณ จริงๆล่ะ เขากลัวว่าจะมีใครมาพรากคุณไปจากเขา คนคนนี้ไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณ มีเรื่องที่เขาอยากจะขอโทษคุณด้วยนะคะ ขอโทษที่ปล่อยให้คุณรอนาน เขาอยากจะขอโทษว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้มากมายเท่าไหร่นัก ตอนนี้คุณอาจจะพักความสัมพันธ์กับเขาไป แต่เขาเหมือนกับกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ไพ่7เหรียญ การกลับมา การวนกลับไพ่สามถ้วย การ reunion คุณกับเขาอาจจะ เงียบหายกันไปบ่อยๆ แต่สุดท้ายก็กลับมาคุยกันทุกครั้งนะคะ คุณต่างคนต่างรู้สถานการณ์ของกันและกัน ตัวเขาเหมือนมี การรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่ทำลงไป สิ่งที่ทำไว้รอคอยให้ผลิดอกออกผล นะคะ คนทางไกลสองไม้เท้า อยู่ห่างไกลรอคอยการพูดคุย รอคอยการเดินทาง คนคนนี้เขาชัดเจนในใจมากๆเลยนะ ว่าหากสิ่งที่เขารอคอยอยู่เนี่ย7เหรียญเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ คนคนนี้เขาต้องการที่จะเดินทางมาหาคุณ อยากจะพาคุณไปดินเนอร์ พาคุณไปออกเดท พาไปเฉลิมฉลอง อยากจะขอความรักจากคุณ อยากที่จะสารภาพความในใจ Justice ใช่เลยค่ะ การถูกกำหนดมา คุณและเขาเป็นคู่ที่ถูกกำหนดมาแล้ว คนคนนี้รอสถานการณ์ที่ จะได้ รับ ความถูกต้อง เหมือนเขารอคอยความยุติธรรมบางอย่าง นะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่มีความ สมดุลในตัวเอง แล้วสถานการณ์นี้เนี่ยเหมือนกับคุณ อาจจะตัดสินเขาไปแล้วนะคะ ในบางเรื่องบางราว ตัดสินเขาไปด้วยความที่ สถานการณ์ที่นิ่งๆเงียบๆแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าคนคนนี้เนี่ย เกิดความหวงแหนคุณ และกำลังพยายามที่จะต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหา ของตัวเองอะนะคะ ใต้สำรับชาริออตค่ะ การเดินทาง คนคนนี้อยากเดินทางมาหาคุณนะเนี่ย พลังงานของคุณนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงหึงหวงคุณขนาดนี้ คุณเป็นคนโสด หน้าตาดี เนี่ย มีเสน่ห์โดดเด่น The Star ความโดดเด่น ความหน้าตาดี ความเฉิดฉาย 9เหรียญ คนที่มีความเพียบพร้อมในตัวเอง คุณไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลย อีกทั้งเป็นคนใจดีด้วย เข้าอกเข้าใจผู้อื่น เป็นคนที่มีเมตตา เขา ปรารถนาแล้วหวงแหนคุณสุดๆนะคะเนี่ย อ๋อ รู้เลย นี่สิ่งที่เขารอคอยอยู่ เป็นเรื่องของการเงินค่ะ 8เหรียญ 7เหรียญ 8เหรียญ คนคนนี้กำลังอยู่ในช่วงการสร้างเนื้อสร้างตัว อาจจะทำให้เขา take action อะไรกับคุณไม่ได้มากในตอนนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ แต่เขากำลังทำอยู่ กำลังพยายามอยู่ ในตอนนี้คนคนนี้มีความเครียดค่ะ คิดมาก นอนไม่หลับ กลางคืนนอนไม่หลับนะคะ สิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจ คือสิ่งที่เขาอยากจะคุยกับคุณ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาจริงจังกับคุณมากๆ เขาอาจจะเคยบอกคุณว่า เขารักคุณมาก อาจจะมีการเถียงกันรักมากกว่าไม่สิฉันรักมากกว่าแต่สิ่งที่อยู่ในใจเขามีมากกว่านั้นอีกนะคะ มากกว่าที่คุณรู้คนคนนี้รักคุณมากกว่าที่คุณคิด เขาทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่บ้างแต่เพื่อคุณนั้น คนคนนี้ทำได้หมด เขาไม่อยากให้คุณลำบากเลยนะคะ The Lover คุณเป็นคนรักที่เขาปรารถนา หวงแหนแล้วก็มีความเสน่หาคุณสุดๆปรารถนาอยากจะครอบครองคุณอยากจะขอโอกาสอยากจะเริ่มต้นใหม่หนึ่งเหรียญ อยากจะให้ของขวัญกับคุณอยากจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่กับคุณ คุณคือของล้ำค่าคือสิ่งที่มีค่าที่สุดเป็นเหมือนกับ แสงที่ปลายอุโมงค์ คนที่เขา รักแล้วก็เทิดทูนดูสิคะใต้สำรับ The Strength ใครคนนี้เขายอมคุณ นะคะในสถานการณ์นี้ถึงจะนิ่งเงียบกันไปถึงจะไม่ค่อยได้คุยกันนะเนี่ย แต่คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้ส่องคุณอยู่แอบส่องคุณอยู่ในที่ของเขาเอง ส่องคุณแล้วก็หวงแหนคุณ รักคุณนะคะมีความรักให้คุณแบบสุขล้นหัวใจใครคนนี้เจ็บปวดเพราะว่าสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะได้แต่อดทนอดกลั้นอยู่ในมุมของตัวเอง นี่แหละคือสิ่งที่เขาซ่อนไว้คือภายใต้ สถานการณ์ภายนอกที่คุณมองเขา ว่าดูปกติดี แต่แท้จริงแล้วเนี่ย คนคนนี้มีความกังวลใจนะคะ ก้าวดาบความเครียดความกังวลที่เก็บซ่อนไว้ เขากลัวน่ะกลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะเขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองดูแลตัวเองได้เป็นคนเข้มแข็ง แล้วคนคนนี้เขา อยากที่จะ ลงเอยกับคุณมากๆเนี่ย Justice Justice คือการ มั่นหมาย การถูกกำหนดเป็นคนที่ใช่ นะคะ เหมือนกับคนคนนี้เขามี หัวใจรักที่มั่นคงอยู่ที่คุณ เต็มที่แล้ว เรามาดูกันว่าเขาคนนี้ เป็นเช่นไรสถานการณ์ของเขากับคุณ สถานการณ์ของเขากับคุณเป็นเช่นไร โอ้ความเสียใจค่ะ ใครคนนี้ในตอนนี้เสียใจมากๆไพ่ใบแรกของสองสำรับเปิดมาเนี่ย เชื่อมโยงกันมากๆเลยนะคะ regret เสียใจ และการเปลี่ยนแปลงเขาต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะคนคนนี้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา ที่ผ่านมาเขากลัวเป็นคนที่โสดมานานกลัวความรักไม่กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนเขาอาจจะเคยเจ็บปวดเจ็บช้ำมากมายในอดีตนะคะอาจจะเคยผิดหวังมาก่อนโดน อกหักนะคะเขาเรียกว่า เป็นความกลัวนะคนคนนี้กลัวที่จะออกจาก safe zone ของตัวเอง ตอนนี้เขามองเห็นความจริงแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับคุณและความรู้สึกของเขาเอง มองเห็นอย่างเต็มตา The Dark Knight ค่ะ เขากำลังเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนแปลงตัวตน เนี่ยค่ะ Receive การได้รับ คุณเห็นไหมว่า ไพ่สองใบนี้ มือหนึ่งยื่นออกไป แล้วมือหนึ่งที่ยื่นเข้าไป นั่นแปลว่าตัวคุณนะคะ จะเป็นคนที่พาเขาออกมาจากความกลัวต่างๆ ข้อจำกัดต่างๆ ที่เขาเคยปิดกั้นตัวเองจากความรัก เหมือนมีคุณที่เป็นคนที่เข้าไปฉุดเขาออกมาจากหลุมดำอะ และนี่ค่ะคือเป้าหมายที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ North Node นะคะ นี่คือการกำหนดมาแล้ว แล้วมากับ Justice เลยนี่ การถูกกำหนดมาแล้วคุณทั้งคู่ ใครคนนี้ในตอนนี้คุณอาจจะไม่เคยเห็นตัวตนของเขาที่แท้จริง คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง มีสิ่งที่ปิดบังแอบซ่อนอะไรคุณไว้ เขาคนนี้อยู่ใน safe zone หรือเข้าถึงยาก แต่ในตอนนี้ค่ะ คนคนนี้กำลังสับสน กับหัวใจตัวเองอย่างถึงที่สุด เนี่ยเขาส่องคุณอยู่ตลอด คนคนนี้ส่องคุณตลอดเลย นะคะ เขากำลัง สับสนในตัวเอง อยากจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับคุณ อยากจะเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีใต้สำรับนี่ไง คิดมาก ในตอนนี้คนคนนี้คิดมากมากๆเลยนะคะ นี่แหละ คนที่นิ่งๆไปเงียบๆกันไป อาจจะทำให้กันและกันเสียใจด้วยบางเรื่องบางราวที่ตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์นี้ได้ คนคนนี้ได้แต่ส่องคุณค่ะ ส่องคุณแล้วก็คิดมาก คิดมากกังวลใจ เรามาดูกันว่าคนคนนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณ ข้อความจากเขาถึงคุณ ฉันกลัวที่จะติดต่อ เขาไม่กล้าที่จะคุยกับคุณ ฉันสูญเสียตัวเองไปชั่วขณะ เวลาไม่เหมาะกับเราเลย ฉันยังไม่ว่างในตอนนี้ ฉันซ่อนตัวตนอยู่หลังวัตถุ ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน ฉันต้องการคุณ ฉันรู้สึกถึงคุณได้แม้ว่าเราจะแยกจากกัน และ ฉันยังให้คุณเข้าใกล้ฉันไม่ได้ นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาเก็บซ่อนตัวตนกับคุณนะคะ ใครคนนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนหรือไม่สามารถบอกถึงสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ได้ในตอนนี้ เนาะเลยอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นเจ็บปวดหัวใจนะคะแล้วเสียใจอยู่ในตอนนี้มากๆ ใต้สำรับค่ะ คุณทั้งคู่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณเนี่ย I'm a grateful spiritual lesson นะคะ คนคนนี้รู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณ เขาเติบโตขึ้นมากมาย ตอนที่เขาได้รู้จักกับคุณ ไม่ว่าในตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่เขานั้นมีความคิดที่เปลี่ยนไปมากมายเลย เหมือนกับว่าสถานการณ์ที่เขาเสียใจและกำลังนึกถึงคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นคือตัวเขากำลังจะ awakening ค่ะ ไพ่พลูโตมาตรงกับตำแหน่ง The Dark Knight ดาวพลูโตและดาวจันทร์อยู่คู่กันเคียงกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วจะเปลี่ยนแปลงตัวตนแบบที่ เขาไม่เคยเป็นมาก่อน เขาจะเป็นคนที่ ดีขึ้น เหมือนกับว่าจะเป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด จึงจะได้ลงเอยกับคุณ แล้วนี่คือเป้าหมายในการเกิดมาค่ะ เป็น life purpose ใครคนนี้จับจ้องอยู่ที่คุณ โฟกัสอยู่ที่คุณ ดวงตาเขาไม่สามารถมองคนอื่นได้เลย มีความผูกพัน มีความรักกับคุณ แล้วมองเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน คนคนนี้มองเห็นถึงตัวตนภายในของคุณอย่าง สุดซึ้งอ่ะ มันเป็นการมองเห็นที่เห็นจากข้างในอะค่ะ เขาไม่ได้ใช้ตาเนื้อมองคุณ แต่เขาใช้ตาที่สามตาภายในดวงตาแห่งจิตวิญญาณมองทะลุเข้าไปในตัวคุณ เขาจำได้ เขาจำคุณได้นะคะ ใครคนนี้เป็นคนที่มีความรักความผูกพันกับคุณมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสรุปแล้วคุณกับเขานะคะ จะเป็นเช่นไร ความสัมพันธ์นี้คุณและเขาจะเป็นเช่นไร The Sun ค่ะ ไพ่ใบเดียวจริงๆจบเลยนะ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ คุณกับเขาสุดท้ายแล้วความรักนี้จะได้ลงเอยกันแน่นอน เป็นความสุขความสมหวังสมปรารถนา King of Pentacles นี่แหละค่ะ คนคนนี้แหละจะมาเติมเต็มให้กับคุณ เขากำลังมุ่งมั่นที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ประสบความสำเร็จ และตัวเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตสูงมากๆเลยนะคะ Two of Cups รักแท้ นี่คือรักแท้หนึ่งเดียวของคุณ คุณได้พบกับคู่รักที่โรแมนติกของคุณแล้วค่ะ The Magician คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้ แม้กระทั่งตอนนี้สถานการณ์เขาจะถูกบล็อก ถูกปิดกั้น ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะคะ แต่เขาจะพยายาม คุณดูนะความพยายามของเขานะคะ จะทำให้เขาสำเร็จ The Devil คนคนนี้รักคุณแบบเสน่หา ลุ่มหลงคลั่งไคล้ คุณทั้งคู่นั้นมีพันธนาการที่ผูกมัดร้อยรัดกันเป็นเชือก ด้ายแดงเป็นโซ่ เป็นเขาเรียกว่า เป็นเชือกแห่งพันธนาการอะนะคะ คนคนนี้มีความเขาเรียกว่า คลั่งไคล้และเสน่หาคุณลึกซึ้งนะคะ คนคนนี้เขาน้อยใจ ในขณะนี้ตอนนี้เลยเนี่ยน้อยใจอยู่นะ มีความน้อยใจ น้อยใจอาจจะน้อยใจในโชคชะตาว่าทำไมถึงได้ พบกับคุณในช่วงเวลาที่เขาจะต้องต่อสู้พยายามทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วสาหัสมากๆเลย Strength โอ้ Strength มาตรงกับ Strength เลย อาจจะเป็นชาวสิงห์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ ทีนี้เนี่ยคนคนนี้เขาจะยอมคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรต่อจากนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินถูกปิดกั้นถูกบล็อกนะเนี่ย5เหรียญมาตรงกับ8ดาบนะคะ การถูกบล็อก การเงินถูกบล็อก สภาพคล่องทางการเงินมีปัญหา มีวิบากกรรมทางการเงินอยู่ มันเป็นบททดสอบนั่นแหละ เป็นบททดสอบจิตใจของคุณทั้งคู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ไหม หรือเป็นบททดสอบของเขานั่นแหละค่ะ ที่จะมีคุณเป็นแรงบันดาลใจ ทำให้เขานั้นเอาชนะเนี่ยความพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคและปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยมีคุณ Two of Cups ความรักแท้เป็นถ้วยรางวัล มองว่าเขาจะทำได้สำเร็จนะคะ เขาทำได้สำเร็จแน่ๆ เพราะ The Sun มาเป็นใบแรกเนี่ยนะ คนที่เจ็บปวดคนที่เสียใจตอนนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกอย่างนั้น ความเครียดทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะสิ้นสุดลง แล้วเกิดเป็นความสมหวังเนี่ยค่ะ จากความพยายามของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ความรักที่คุณมีให้ เรามาดูกันว่าสถานการณ์นี้นะคะ คนคนนี้จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมของเขานะ เมื่อไหร่ ไพ่เดวิลเนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับวิบากกรรมได้ด้วยนะคะ เขากำลังเอาชนะวิบากกรรมของตัวเองอยู่ กำลังต่อสู้อยู่ในหนทางที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็เนี่ยในภาพนี้นะคะ ไพ่5ถ้วยเนี่ย แม้ว่าเขาจะรู้สึกเจ็บช้ำ แต่ก็มีความรักที่ตั้งอยู่ แล้วเนี่ยชัยชนะคือบ้านหลังเนี้ยที่อยู่ห่างไกลนะคะ ปราสาทหลังนี้ที่มีเนี่ย Strength เนี่ยสาวผู้เป็นเจ้าของหัวใจเจ้าของดวงใจรอคอยเขาอยู่ มาดูกันนะว่าระยะเวลาเท่าไหร่ที่คนคนนี้จะหลุดพ้นจากวิบากกรรม ยังไม่ใช่เวลานี้ค่ะ ไพ่บอกว่ายังไม่ใช่เวลานี้ ใต้สำรับอีก 5 เดือนต่อจากนี้ เนี่ยใช่เลย confirm เลย January นะคะ ใช่เลย around May นะคะ เดือนที่ 5 ไง ถ้าเลยมาแล้วก็นับเป็นเลข 5 หลัก 5 เดือน ตอนนี้เดือนที่ 7 ก็พอดีเลย ปลายปีช่วงมกราคมนะคะ ไพ่ออกมา confirm กันขนาดนี้เลย และมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จะหลุดพ้นได้อย่างรวดเร็วภายในอีก 2-3 อาทิตย์ สถานการณ์ที่กำลังจะคลี่คลายนะคะคนที่สถานการณ์จะเกิดแบบรวดเร็วก็มีนะคะ แล้วก็ภายใน 2-3 อาทิตย์ไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า ต้นปีหน้านะคะ เรามาดูกันว่าคุณและเขาจะเป็นเช่นไร สถานการณ์ หลังจากที่เขาหลุดพ้นจากวิกฤตทางการเงินหรือวิบากกรรมต่างๆที่เขากำลังต่อสู้อยู่ในตอนนี้ คุณและเขาจะลงเอยเช่นไร เป็นคนที่คุณไปร้องขอมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคำอธิษฐานของคุณได้รับการตอบรับ คนคนนี้มีความหมกมุ่นคลั่งไคล้คุณมากๆเลยนะเขากำลังหาทางให้คนอื่นช่วยๆอยู่นะคะ มีคนอื่นที่อยากจะ ช่วยเขาอะนะคะ engagement การมั่นหมาย ความรักของคุณกำลังก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งใต้สำรับ trust ค่ะเชื่อมั่น สถานการณ์นี้กำลังเรียกร้องให้คุณนั้นมีศรัทธา มีศรัทธาในความรักครั้งนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนานะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของคนที่ มีประเด็นกันนะคะ ในสถานการณ์ที่ เอาแต่ส่องมองกันทำได้เท่านั้นทำได้อยู่ในมุมของตัวเอง ดูสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ เขาก็อยู่ในการต่อสู้เส้นทางของเขา ส่วนคุณก็อยู่ในมุมของคุณ อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง เส้นทางที่สวยงาม นะคะ ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ บางครั้งความรักนะคะ ไม่มีทางลัด จะต้องใช้ความอดทน การรอคอย ความซื่อสัตย์ และความจริงใจที่มีต่อกัน ที่จะพาความรักของคนทั้งคู่นั้นให้เจริญเติบโต แล้วก็ไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนะคะ อย่างไรก็ เอาใจช่วยนะคะ ให้คุณนะคะที่ฟังคลิปนี้หากมีสถานการณ์ตรงกัน ก็ขอให้อดทนนะคะ เพื่อความรักที่ยิ่งใหญ่ ของคุณนี้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ จบคำทำนายแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ